สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีวันจันทร์ สวัสดีวันจันทร์ที่10ที่ตรงกับวันพระนะคะ คุณสุก็ทำบุญไปแล้ว โอเค อันนี้คุณสุขออัดเป็น วีโอนะคะ เพราะว่า ไลฟ์สดแล้วมันก็ บางครั้ง วันจันทร์คนทำงานไงคะพอคนทำงานก็จะ มีคนดูน้อยก็จะดูย้อนหลังพอย้อนหลังเขาก็เก็บไว้ไม่นานแล้วคุณสุก็ลง YouTube ไม่ได้ใช่ไหมคะแต่นี้คุณสุก็เลยต้องอัดเป็นคลิป10นาทีนะคะ โอเคเรามาคุยกันแบบคนชอบถักกับคุณสุนะคะ อันนี้คุณสุก็ ใส่ชุด ไม่ค่อยเสมเท่าไหร่นะ <laughs> เป็นผ้าฝ้ายอัดกาวนะคะ อัดกาวเนาะ คุณสุก็จะเหลืออยู่แต่นี้เมื่อวานเนี่ย คนส่งของเขา ไปส่งที่อื่นก่อนปกติก็จะมา10โมงใช่ไหมคุณสุก็คอยแล้วไม่มาคุณสุก็เลยต้องอัดตอนเย็นพออัดตอนเย็นแสง ของพระอาทิตย์อะค่ะคือเขาส่องผิดทางก็ทำให้หน้าเรามืดแล้วก็ภาพก็ไม่ชัดเจนใช่ไหมคะทั้งภาพทั้งเสียง <laughs> ก็เป็นการไลฟ์แบบรีบๆใช่ไหมคะคุณสุก็เลยว่าอยากอะไรเลยก็ อัดตอนเช้าซะเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเค คุณสุก็จะมาพูดถึงเสื้อที่อยู่ในหุ่นนะคะเขาเรียกว่าใบโพเล็กเนาะ ใบ <coughs> ขอโทษนะคะ ใบโพเล็กเนี่ยอกตัวนี้อก41 42นะคะ41 42นะคะ ก็เสร็จเมื่อวานนี้ตอนเย็นๆนะคะ ทำแขนเป็น2ชั้นนะคะแขน2ชั้นนะคะเป็นลายตัวนี้2ชั้นนะคะ ก็ดูเก๋ๆหนาๆขึ้นมานะคะก็ดูหรูขึ้นมานะคะถ้าเราทำ2ชั้นแขน ก็จะดูหรูขึ้นมาเวลาเขาใส่นะคะ คือต้นแขนกับหน้าอกเขาจะดึงขึ้นเองนะคะเพราะว่าเขาอก40 10 11 12เนาะก็จะดึงขึ้นเองคุณสุใส่เสื้อลูกค้าอยู่นะคะ ก็ไม่แน่เดี๋ยวจะใส่แขน2ชั้นให้ลูกค้า <laughs> เดี๋ยวขยันก่อนนะคะเพราะว่าไฟจะพัดถุงมาเพราะว่า ช่างตัดเขาขอตัดให้งานข้างนอกก่อนนะคะ อาจจะช่วงนี้อาจจะเลทหน่อยอาจจะช้าหน่อยนะคะคงไม่เป็นไรเนาะ ตัวนี้คุณสุขาย280นะคะ280อัด9แล้วก็คุณสุก็ถ้าซื้อคุณสุ2ผืนก็550นะคะ4ผืนก็ 1,000 เนาะคุณสุจะลดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะถ้าเยอะคุณสุก็จะลดให้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ จะลดให้เลยนะคะ คุณสุก็ชอบนะคะ <laughs> จะชอบมองผ้าถุงนะคุณสุมีความสุขในการที่ได้อยู่กับผ้าถุงนะคะ โอเคตอนนี้เรามาดูงานถักของเรานะคะก่อนที่เราจะไป ผ้าถุงมาใส่ให้เข้ากับงานถักเนาะคุณสุก็ทำแต่คุณสุเมื่อวานนี้ยุ่งกับ ผ้าถุงก็เลยไม่ค่อยได้ถักเท่าไหร่นะคะลายหอมนวลอก42นะคะ คุณสุก็เนาะ ก็ไม่ได้ไปไกลมากนะคะยังอยู่จุดเดิมอันนี้คือข้างในนะคะข้างในปกเนาะก็อันนี้คือ ใต้วงแขนนะคะ ใต้วงแขนนะคะถักมาแล้วนะคะ นี่คือด้านหลังนะคะ ด้านหลังอันนี้คือใต้วงแขนอีกด้านนึงเนาะ ก็หอมนวลทำให้คุณสุป่วยค่ะแขนอักเสบแล้วทำให้คุณสุต้องเดินแทบไม่ได้เพราะว่ามันจะอักเสบไปถึงเข่าคุณสุก็ จะ ทำแล้วก็ drop ทำแล้วก็ drop แล้วก็พักอย่างเงี้ยค่ะเพราะคุณสุถ้าถักต่อเนื่องคุณสุจะป่วยทันทีเลยนะคะที่พูดค่อยๆเพราะว่าไม่ค่อยดี <laughs> ปวดไปหมดเลยนะคะปวดต้นแขนเพราะว่าพันคอสองคอนะคะ ตอนนี้ก็ คุณสุก็เลยขึ้นตัว ไอ้ นะคะแป๊บหนึ่ง คุณสุเลยขึ้นตัวสามเหลี่ยมขึ้นมา แยกขัดไว้นะคะเพราะว่าเขาไม่ได้พันนะคะ สามเหลี่ยมสีกะปินะคะสีกะปินะคะของคุณย่าอ้อนหรือไงเนี่ยนะคะอก39นะคะตัวนี้คุณสุจะถักอก39นะคะคุณสุขึ้นเป็นโซ่นะคะคุณสุขึ้นเป็นโซ่เดี๋ยวคุณสุจะมาเจ็บคออีกทีหนึ่งนะคะขึ้นเป็นโซ่รู้สึกมันง่ายฝ่าหาง่ายเลยไม่ต้องมาคำนวณอะไรเลยนะคะขึ้นโซ่เยอะๆๆๆๆๆเลยแล้วก็เราค่อยหาดอกให้มันลงตัวตัวนี้คุณสุแบ่งนะคะคุณสุหาแขน7หน้า9นะคะ แขน7หน้า9เนาะ คุณสุก็ ทำน่าจะได้ดอกหนึ่งแล้วนะ <laughs> 4ดอกก็เชื่อมรักแร้นะ อันนี้ดอกที่2เพิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจ็บคอทีหลังนะคะ เราทำตัวกับแขนให้มันได้ก่อนแล้วเราค่อยมาเจ็บคอทีหลังน่าจะง่ายกว่าน่าจะ work กว่านะคะถ้าเรามาหาเนี่ยรู้สึกมันมีปัญหาเยอะนะคะสุเลยตัดปัญหาเลยนะคะลายสามเหลี่ยมก็คือขึ้นเป็นโซ่เลยนะคะขึ้นเยอะๆเลยถ้าไม่พอแล้วเราค่อยมาต่อโซ่อีกทีหนึ่งคือขึ้นแล้วก็ทำจำนวนให้มันได้ก็พอแล้วนะคะ ทำจำนวนให้มันได้ โอเคทีนี้เราก็มาพูดถึงผ้าถุงที่มาใหม่อัดผ้ากาวแบบนี้นะคะ280 บาทแล้วก็ เขาอัดผ้ากาวก็ไม่ใช่ผ้ากาวแบบหนานะคะอัดผ้ากาวแบบบางหน่อย โอเค ก็ไม่ได้เชิงหนามากนะคะ เวลาอัดผ้ากาวอย่างบางก็จะเบาก็จะสบาย <laughs> สบายหน่อย <laughs> ถ้าหนา ก็อย่างว่านะ โอเคตอนนี้เรามาพูดถึงผ้าอัดเก่าตัวที่เหลือนะคะตัวที่เหลือเนาะของล็อตที่แล้วนะคะ โอเคนะคะ ตัวนี้ก็คือตัวน้ำเงินนะคะผ้าตัวน้ำเงินแพรวาคุณสุเรียกเองนะคะคนอื่นเรียกไง ก็แล้วแต่เขา <laughs> เราเรียกแบบนี้ก็คือเรารู้ ในกลุ่มเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้เขาเรียกแพรวาน้ำเงินนะคะคุณสุเรียกนะคะไม่ใช่เขาเรียกคุณสุเรียก ใค <laughs> รเรียกไง ก็ช่างเขาแต่คุณสุเรียกเขาเรียกลายเสือลายศาสตร์แต่คุณสุคิดว่าแพรวาก็น่าจะโอสำหรับคนกาฬสินธุ์นะคะ โอเคนะคะอันนี้คือตัวน้ำเงินนะคะ4ผืนพันนะคะคุณสุขาย4ผืนแล้วก็ ถ้าโอนก็30 บาทนะคะ ก็เป็น1,000 กับ 30 บาทนะคะ เนาะ ก็ตกผืนละ250เนาะ อัดกาวเรียบร้อยนะคะเย็บผืนเรียบร้อยนะคะ ผืนที่สองก็คือ สีแดงแดงส้มแดงแดงหมากสุกนะคะสีแดงหมากสุกเนาะ สีแดงหมากสุกนะคะ เป็นผ้าฝ้ายนะคะ พื้นที่สองก็คือเขียวน้ำทะเลนะคะ เขียวน้ำทะเลนะ <laughs> รู้สึกไม่ค่อยสบายนอนตื่นสายเลยค่ะแต่ก็ยังดียังทันทำบุญ ไป80 บาท <laughs> ไม่ต้องทำเยอะแล้วค่ะไม่ต้องเบียดเบียนตนนะคะ ทำบุญไป80 บาทรู้สึกจะแนะนำเพื่อนนะคะให้ไปเย็บ ให้ซื้อริบบิ้นหรือว่าทำกุ้นผ้านะคะเย็บผูกสองนะผูกเป็นปมนะคะเป็นเชือกสองอันมาแล้วก็หย่อนไว้นะคะแล้วก็เวลาเราใส่แล้วก็ผูกนะฝั่งนี้สุก็แนะนำว่าทำเป็นลังดุมนะคะเก๋ๆ3อันนะคะเกาะกันนะคะแล้วก็ใส่นะคะใครอยากลงมาถึงขนาดนี้ก็ทำถึงขนาดนี้นะคะ จะใส่นะคะ อดอปอแดปมาหน่อยนะคะ <laughs> เขาตัดมาให้เราเพื่อให้เรามาอดอปอแดปนะคะ ถ้ามีอะไรทำเราก็ทำกับสิ่งที่สวยงามแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยมีคุณค่านะคะ นั่งทำไปเพราะว่าเราเป็นผู้สูงวัยเนาะ ถ้าเราทำในสิ่งที่เราชอบเราก็จะเพลินนะคะ แล้วเราก็จะไม่เป็นอัลไซเมอร์ <laughs> อันนี้สีเทานะคะ สีเทานี่สวยเหลืออยู่ผืนหนึ่งนะคะ สีเทานะคะ จะอัดคลิป2คลิปนะคะ เห็นไหมคะเทา แล้วใส่เข้าไปก็จะผู้ดีผู้ดีนะคะ เทาอมฟ้านิดๆนะคะ อมเขียวนิดๆนะคะ เขาจะอมลายอม <laughs> นะคะ สวยดีนะคะ เท่าเรือผืนหนึ่งค่ะนะคะ เรือผืนหนึ่ง <coughs> สุดถ้าถักหอมนวลสุจะป่วยค่ะ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวคุณสุอัด คลิป2นะคะ อย่าเพิ่งไปไหนเนาะ